เหลือเลย สอง องศา สาม องศา เย็นจนติดลบเลยไหม เย็นจนลบสองลบสามเป็นน้ำแข็งเลยไหมเอา power bank อ่ะไปชาร์จมือถือมันร้อน ก็นี่เลยครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแดนกรุงและบ้านทุ่งแดนไกล วันนี้ผมก็มีสินค้ามานำเสนอกันอีกครั้งนะครับสำหรับสินค้าของ Cooler Master วันนี้ผมมีตัวนี้เลยครับผม Cryo Phone Cooler เดี๋ยวเรามาแกะชมกันเลยว่าตัวเนี้ยมีดียังไง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่บริษัทผมเนี่ยได้ออกผลิตภัณฑ์ที่เป็น consumer product มากขึ้น สินค้าที่ใช้กับผลิตภัณฑ์พวก mobile นะครับ โดยปกติแล้ว Cooler Master ก็จะมีพวก Case Power Cooling อุปกรณ์ gaming พวกเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังทั่วไป แต่ตอนนี้เราขยาย Product Line ก็เข้าสู่กลุ่ม Consumer Product มากขึ้น อย่างตัวนี้ก็เป็นสินค้าตัวเริ่มแรกเลยนะครับสำหรับ Thermal Product นะครับที่อยู่ใน category ของพวก Cooling นะครับ โดยปกติทุกทีเราจะมีแต่พวกชุดน้ำพวกซิงค์นะครับสำหรับระบายความร้อนให้คอมพิวเตอร์ แต่ตอนนี้เราก็จะมีตัวระบายความร้อนให้กับสมาร์ทโฟน มาดูกันเลยว่าข้างในแพ็กเกจมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นตัวนี้เลยนะครับ มีสายไฟให้ ยู เอส บี to Type C นะครับสายค่อนข้างยาวนะผมอันที่สองก็จะมีตัวสาย Type C to Type C นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายออกแบบมาเฉพาะสำหรับการใช้ Cryo Phone นะครับ จะไม่เหมือนสายที่เป็นแบบสายส่งข้อมูลของ Type C to Type C ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้พวกส่งสัญญาณข้อมูลไม่ได้นอกจากชาร์จกับมือถือเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว Cryo Phone นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ใช้แบบนี้ เออไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะครับไซส์ประมาณนี้ข้อมือนะครับ รูปร่างก็จะมีถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ ก็จะเป็นพัดลมบวกกับมีโลโก้ Cooler Master มีพอร์ตอยู่สองพอร์ตนะครับ ก็คือ Type C นี่ด้านล่างและด้านข้าง โอเค วัสดุนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติก ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นโลหะ ตรงนี้จะเป็นตัวทำความเย็นนั่นเอง เดี๋ยวเย็นแค่ไหนดูเลย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศา อันนี้ผมใช้ชาร์จกับตัวอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กไฟ ห้า แอมป์นะครับ ขนาดประมาณ สามสิบ วัตต์ อ่า ตัวนี้อุณหภูมิอ่ะแบบที่ไม่ต่อกับมือถือนะ หมายถึงว่ายังไม่ได้ประกบกับตัวมือถือเนี่ย อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นะครับ อยู่ประมาณนี้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไม่ต่ำกว่านี้ แต่ถ้าใครอยากได้เย็นกว่านี้ใช้ตัวนี้เลย ที่ชาร์จของ Apple เก้าสิบห้า วัตต์ ตัวนี้ เก้าสิบห้า วัตต์ เสียบปุ๊บ เหลือเลย สอง องศา สาม องศา ถ้าเอาปืน thermal มายิงตรงนี้จะเย็นถึงติดลบเลย ในส่วนของการใช้งานนะครับ หลายๆคนก็มองว่า เฮ้ย Cryo Phone Cooler หรือว่าตัวระบายความร้อนมือถือเนี่ยจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า หรือว่าจะใช้ในโอกาสไหนสำหรับตัวผมแล้วเนี่ย หลายๆคนก็มองว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบค่อนข้างใช้ยาก แต่ผมมองว่ามันใช้ง่ายแล้วมันมีอรรถประโยชน์หลายอย่างนะ เอาง่ายๆคือกลุ่มแรกก่อน คนกลุ่มแรกก็คือที่ใช้คือคนที่ที่รู้สึกว่ามือถือตัวเองร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ดูหนัง ดู YouTube ซ่องท่องโลกผ่านมือถือเล่นโซเชียลเนี่ย เรารู้สึกว่ามือถือมันร้อน กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ใช้มือถือเนี่ยในการไลฟ์สดหรือว่าตั้งกล้องไว้ตลอดเวลาเงี้ย ตัวเนี้ยมันค่อนข้างร้อน แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือเวลาชาร์จโทรศัพท์มือถือแล้วอ่ะรู้สึกว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเองมันร้อนแล้วแบตมันร้อนอ่ะเริ่มแรกก่อนอรรถประโยชน์แรกสำหรับการการใช้งานนะครับ ก็คือเริ่มจากการระบายความร้อนมือถือตามจุดประสงค์หลักของมันก็คือสำหรับคนที่เล่นเกมก่อน ดูเลย ตอนนี้ผมเสียบนะครับสาย ยู เอส บี Type C เข้ากับตรงด้านท้ายของตัว Cryo Phone Cooler นะฮะเราจะวางเป็นแนวตั้งแบบนี้ เมื่อกี้มันอยู่ที่ สิบสาม องศา ตอนนี้เคสผมมันอาจค่อนข้างหนานะครับ ก็ สิบหก มันได้รับการถ่ายเทความร้อนมาระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมก็จะจับแบบนี้นะครับนะครับ แล้วแต่สรีระของคนแล้วหรือใครที่บอกว่าโอเค ไม่อยากใช้อ่ะมันมันไม่ถนัดอ่ะไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ขนาดของมือถือ ถ้าเป็นแบบพวก Pro Max นะครับ สิบสี่ Pro Max สิบสาม Pro Max เนี้ยจะใหญ่กว่านี้ ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยติดนะครับ อย่างของผมเนี่ย Samsung นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ แต่ตอนนี้ เอส ยี่สิบสาม แล้ว ถ้าสนใจก็ส่ง เอส ยี่สิบสาม มาก็ได้ กลุ่มคนเล่นเกมนะครับ ก็จบไปละสำหรับกลุ่มคนที่ชาร์จทำงานนะครับ ก็คือพวกประเภทดูหนังฟังเพลงใช้มือถือในการ Presentation เป็นเวลานานๆ ก็จะร้อนยิ่ง work from home ในช่วงเนี้ย ใครที่ใช้พวกแบบซูมหรือว่าอะไรเงี้ยจะร้อน ผมก็จะแนะนำว่ามีตัวนี้ไว้ก็จะดีมากๆ แล้วก็นอกจากจะระบายความร้อนแล้วมันทำอะไรได้อีกบ้าง นอกจากเป็นตัวระบายความร้อนแล้วก็ยังเป็นตัวที่ชาร์จมือถือได้ด้วย ทีนี้เห็นไหมครับนี่ชาร์จได้ ทีนี้เราก็จะได้ใช้มือถือเนี่ยได้ทั้งวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายของ TikTok YouTube ตัดต่อทำทุกอย่างผ่านมือถือเนี่ยใครที่ชอบใช้กับมือถือนานๆเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ช่วยรักษาประสิทธิภาพของแบตให้มีอายุการใช้งานได้นานขึ้น ส่วนอรรถประโยชน์อื่นๆที่ใครที่มองว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ได้ไหม ผมแนะนำอย่างนี้ครับ มันเป็นคลิปแบบยืดหยุ่นแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูอุปกรณ์ที่ขนาดไซส์ที่มันใกล้เคียงกันยกตัวอย่าง บางคนบอกว่าที่บ้านมี power bank เวลาผมชาร์จไฟ power bank เนี่ย power bank ผมร้อนมากเลย หรือว่าเอา power bank อ่ะไปชาร์จมือถือมันร้อน ก็นี่เลยครับ ก็ชาร์จ power bank ได้เลย หรือใช้ power bank เนี่ยชาร์จ แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยใช้ไปแล้วมันจะเป็นหยดน้ำหรือเปล่า มันจะมีผลเสียต่ออุปกรณ์หรือเปล่า ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าตอนที่ติดตั้งกับอุปกรณ์อ่ะอุณหภูมิเฉลี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ องศา หรือประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา ซึ่งมันเป็นอุณหภูมิที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดหยดน้ำและที่สำคัญสินค้าในตลาดมีนะครับ แต่ไม่ได้การันตีว่าทุกยี่ห้อจะใส่แผ่น ที อี ซี ระบายความร้อนตัวนี้มาให้นะฮะ ต้องไปลองเสี่ยงดูแต่ทาง Cooler Master มีทั้งพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัว Heat Sink แล้วก็ตัวแผ่น ที อี ซี แผ่น ที อี ซี รับกำลังไฟมาแปลงความร้อนเป็นความเย็น แล้วก็ระบายความร้อนด้วย Heat Sink แล้วก็พัดลมอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้มีจุดเด่นอะไรอีกบ้าง ก็คือตัว Cryo Phone เนี่ยควบคุมด้วยซอฟต์แวร์ ในส่วนของซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดได้ที่ไหนนี่เลย เข้ามาแกะกล่องมาจะมีคู่มือการใช้งานนะครับสามารถอ่านคู่มือการใช้งานได้ สามารถดาวน์โหลดได้ตาม คิว อาร์ Code ตรงนี้ทั้ง Apple Store และ Google Play Store ระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็สามารถใช้ได้ นี่ครับผม ซอฟต์แวร์ของ Cryo Phone ตัวนี้ตอนนี้บ่งบอกอุณหภูมิไว้ที่ สิบสาม องศาอ่าตรงกับตัวนี้ไหมอ่าเดี๋ยวลองดูนี่ครับ สั่งการปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดปรับแต่งไม่ว่าจะเป็นปรับแต่งเลือกเป็นภาษาอังกฤษอัปเดตเวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นเฟิร์มแวร์ เราเข้ามาตรง Enter ตรงนี้นี่ก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ Fan off ก็คือปิดพัดลมนะฮะ Advanced ก็คือคุณสามารถตั้งค่าอุณหภูมิเซตพัดลมนะครับ จะหมุนช้าหมุนเร็ว หรือใช้ normal mode หรือว่าเป็นตัว silent mode หรือว่าเป็นตัว power โอเค ถ้าผมกดเป็นตัว power เนี่ย ก็คือมันก็จะ tune ให้ tuning ให้ตัวเนี้ยทำความเย็นเพิ่มมากขึ้น แต่จะเพิ่มมากหรือน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับกำลังไฟของอะแดปเตอร์ที่เราใช้ด้วยนะ ถ้าคุณใช้เสียบกับโน้ตบุ๊กแบบแค่แบบ สอง แอมป์ไฟ สอง แอมป์ สาม แอมป์ไม่กี่วัตต์ สิบ กว่าวัตต์ หรือว่า ยี่สิบ วัตต์เนี่ย ความเย็นอาจจะลงไปได้ไม่มาก แต่ตัวเนี้ยผมใช้ตัวกำลังไฟเกือบ สี่สิบ วัตต์อ่าก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศา แต่ถ้าเป็นที่ชาร์จมือถือทั่วไปหรือว่าโน้ตบุ๊กเสียบกับพอร์ต ยู เอส บี ทั่วไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า แต่ถามว่ามันเพียงพอไหมสำหรับการระบายความร้อนมือถือ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างอ่ะ มันจะทำงานได้ดีในขณะที่มันอยู่ในอุณหภูมิปกติ ก็คือไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไป เราอาจจะไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับว่าเฮ้ยมันเย็นได้ขนาดไหน เย็นจนติดลบเลยไหม เย็นจนลบสองลบสามเป็นน้ำแข็งเลยไหมไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ช่วยให้มือถือของคุณอ่ะเย็นในระดับที่ทำงานในอุณหภูมิปกติ โดยปกติแล้วอ่ะมือมือเราเนี่ยเวลาจับมือถือเนี่ยมันถ่ายเทความร้อนมาที่มือถือเราอ่ะร้อนกว่าตัวนี้อีก เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ตัวนี้มือถือเราก็จะอยู่ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ตัวนี้มีซอฟต์แวร์ให้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับสำหรับ Cryo Phone ตัวนี้ไม่แพงใช้งานได้หลายอย่างตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Cryo Phone Cooler